มาต่อกันเลย
The final piece of the Sagamata relic is somewhere in the Flak Tower.
ชิ้นส่วนสุดท้าย ของสกามาตาวีวิกอ ยู่ที่ไหนสักแห่งใน Fake Tower
Get it,
คุณจะ ต้องไปที่นั่นและส่ง
signal for help,
สัญญาณขอความ
and get out of Germany.
ช่วยเหลือ และหนีออกมาจากเยอรมนี
You could be humanity's last hope.
คุณคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ เขาก็จะบอกประมาณนี้นะฮะเฮ้ยปะเริ่มเลย โอ้โห cutscene ตีชัยสี่มีเกี้ยวเรานะฮะ <laughs> นั่น Fake Tower น่าจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็มีเสียงเครื่องบิน น่าจะเป็น B17 ผมเดา Fake Tower ด้านหน้าทำใจไปเลยแต่ละคน เจอบอสนะฮะ แล้วบอสยากมากพูดจริง โอ้โห นายใกล้จะถึงแล้วพวกหน่วยข่าวกรองคิดว่าชิ้นส่วนสุดท้ายของสกาเมต้าวีวิกน่าจะอยู่ในหอคอย Fake Tower ฉันรู้นะว่ามันยากแต่เราเชื่อมั่นในนายนะพวก เราจะส่งเครื่องบินไปรับนายทันทีที่นายได้ชิ้นส่วนสุดท้ายนั่น ก็คือเมื่อเราได้ชิ้นส่วนครบเครื่องบินจะถูกส่งมารับเรานะฮะ แต่ก่อนจะได้คือคุณต้องผ่านบอสก่อน ซึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยบอสแม่งยากมากทุกคน ผมแบบ ทำใจไว้รอแล้วอะ <laughs> ว่า part ต่อไปเราเจอบอสนี่คือความชิบหายมาเยือนแน่นอนอะมันต้องมีแตกสักรอบอะเพราะว่าพูดจริงๆไว้นะว่าบอสด่านภาค2เนี่ยยากกว่าบอสภาคแรกมากนะครับ ตรงที่ว่ามันมีซอมบี้ไฟมาช่วยเนี่ย คือซอมบี้ไฟมันจะ buff แบบ ยังไงฮะ มันอึดไม่พอ มันยัง buff แบบ buff ซอมบี้พวกกระจอกกระจอกพวกเนี้ยให้แม่งกลายเป็นตัวอึดแล้วก็วิ่งไวแบบชิบหายไวป่วงนะฮะ นั่นแหละครับ มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะbest มากนะฮะ แบบ โอ้โห best lucky เลยอะคือแบบ ห่วยแตกอะ <laughs> คือแบบ bullshit มากนะฮะ คือผมแบบ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นจบหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในวันนี้เราก็มาถึงตอนที่ 9 แล้วอะถ้าเล่นไม่จบก็วันนี้ก็คงจะต้องมีคนนึงนั่งเป็นชั่วโมงกับ mission เดียวอะครับพูดจริงๆ <laughs> นั่งเป็นชั่วโมงเพื่อ mission เดียวอะพูดจริงฮะ โอ้โหมาละเสียง ผมได้ยินเสียงระเบิด ควักลูเกอร์ไว้รอเอ้ยบีบบีบบีบเดินออกเดินออกโอ้โหเกือบละ มันปิดหน้าปิดหลังเรานะครับ นี่แหละเกมนี้มันชอบเป็น step นี้นะฮะ <laughs> ปิดหน้าปิดหลัง อ้อมเราหมดเลย ไม่ให้บอก เอ้ยซอด จังหวะนี้ต้นตรงไหน เอ้ยคอแตก โอ้ยหมวกหลุด โอ้ยฟันกราม โอ้กรามสองคนฮะ เฮีย four shot มากกว่า triple kill Come on man โอ้ หัวแตกฮะ มาแล้ว41ด้วยเขียนตรงนี้ <laughs> เราใกล้จะถึง Fake Tower อู้ยระเบิดระเบิด หนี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 ตูม โอ้โหเขม่ายังโดนอยู่ ตรงนี้ยิงไปก่อนไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยิงคือ mission ต่อไปเราต้องเดินผ่านทางนั้นนะฮะมันลุกมันลุก แม่เคลียร์ก่อนเลยไอ้พวกลุกเนี่ย หมดยัง โอเค หมดแล้ว ไปต่อดีกว่าฮะ อ้าวยังเหลือตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะครับเพราะว่า mission ต่อไปเราต้องเดินผ่านตรงนี้นะฮะและถ้าเราไม่เคลียร์เราก็ต้องยิงใหม่เหมือนเดิมนะครับผมเลยว่าอ่ะเคลียร์ไปเลยนะฮะ โอเคหมดแล้วนะ นี่ไง ผมจำได้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ bullshit มากเราจะได้เจอบอสไฟตรงนี้นะฮะ แหมรอบที่แล้วผมเอาระเบิดไปวางตรงหน้าแบบหน้ารถอ่ะแล้วบอสไฟเดินมาเหยียบพอดี2ลูกตายนะฮะแต่รอบนี้มี <laughs> ผมจะเล่นท้าทายกว่านั้นนะครับคือผมจะวิ่งเข้าไปแลกเลยนะฮะรอบนี้ผมจะไม่ใช้ระเบิดนะครับเพราะมันจะดูง่ายเกินไปนะฮะ <laughs> แหมเมื่อต้นคลิปยังบ่นว่ายากอยู่เลย <laughs> แหมคนเราต้องมีการท้าทายอะไรสนุกๆบ้างนะฮะ หัวแตกซะ มาพร้อมเจอละพร้อมเจอละทำใจไว้รอวะฮะ <laughs> ผมทำใจไว้รอแล้วพูดจริงๆนั่งกินศพเพื่อนอยู่เหรอ อุ้ยวีบอล โอเคตรงนี้มีที่ให้เติมกระสุนนะครับเราจะได้เจอกับบอสไฟนะฮะ <laughs> ซึ่งมันจะมาบัฟลูกน้องมันเหมือนเดิมนะครับ จริงๆว่าเราเอาระเบิดวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับแบบพอบอสไฟเดินมาให้มันเหยียบมันก็จะได้ตายนะฮะแต่ว่า ผมเกรงว่าไอ้พวกตัวกระจอกมันจะมาก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้น มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นผมจะยิงๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ มาแรกแรกเอาดิ แรกกูบอกเลยแรกไอ้เหี้ย PPSH ระยะนี้ยิงไม่โดน โอ้ยกูจะบ้าตายโอ้มันจะเสกละมันจะเสกละโชคดีนะไม่มีซอมบี้ตัวไหนอยู่ใกล้มัน ป่าจริงลูเกอร์ลั่นเลยฮะ ตายตายนี่เรียบร้อยฮะ <laughs> กูไม่ใช่เวียนไม้กูก็ฆ่ามึงได้ฮัลโหล แหมไม่จำเป็นต้องถึงแวนไม้นะฮะ <laughs> โอ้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 เจ็บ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 ถอยก่อน ไม่มีตัวซอมบี้ไฟแล้วเล่นง่ายครับไม่ต้องห่วง หัวแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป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  <laughs> แม่เรียบร้อยฮะ ย่า แตก โอ้ยโดนตรงไหนเนี่ย ชึกโอ้ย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 เจ็บแทนเจ็บแทนเลยฮะพูดจริงว่าเจ็บมาก <laughs> แม่ไปหนึ่งลูก ตูมเรียบร้อยฮะ หมวกหลุดไป แม่ อุ้ยเฮลมีตัวระเบิดเหรอ ไม่มี มันแค่สปาวเฉยๆนะฮะ เฮ้ยกลัวมันรีบอลซ้ำอีกนัดหนึ่ง ยิงไม่โดนโอเคได้อยู่ <laughs> ยิง โอ้ย ซ้ำไปอีกดอกฮะ โดนไหม โหลกแตก ได้อยู่ ฝั่งขวาดูฝั่งขวา โอ้โหมันตื่นมา หัวแตก โอเคจบพอดีฮะ <laughs> โอเคถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้ก็ทุกอย่างก็น่าจะสบายแล้วนะฮะสำหรับด่านนี้ แหม ไม่น่ามีอะไรต้องกังวลแล้วนะฮะ ยกเว้นแต่บอสถือ MG <laughs> มันใช่ว่าเจอทุกอย่างจริงนะฮะแหมรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดนานไงว่า God damn it กูจำได้มึงชอบพูดอย่างนี้ไอตัวเครื่องระเบิด ผลปลาระเบิดนะฮะ ตูม สวย มาอีกแล้ว ด้านหน้าเลยลูเกอร์กัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหใกล้ไป ตูม โอเคเกือบไม่รอด อุ้ยเสียงหลอนมากอะ ทำอะไรอยู่ <laughs> แม่มันไปเคาะท่อแบบท่อแก๊สเว้นนะ <laughs> ไม่ระเบิดใส่หัวก็บุญละ ตรงนี้จะมีบอสตัวหนึ่งผมจำได้ ใช่ไหม จำได้จะเป็นบอสถือ MG นี่ไงไอ้เหี้ย spawn ต่อหน้ากูเลยนี่หมวกหลุดไปซะ โอ้ยยิงเยอะขนาดนี้บอกเลยนะครับว่าด่านนี้แบบส้นตีนมากนะฮะคือมันจะเอาบอสมาให้เราเล่นถึง3ตัวเลยนะฮะอันนี้ถือเป็นตัวที่2รองจากไฟนะฮะ มันจะมีบอสถือ MG อีกรอบนึงมาดักเราอยู่หน้า safe room นะฮะ คือแบบมึงให้กูจบดีๆก็ไม่ได้ แหมมันคงจะบอกนะครับว่าใกล้จบเกมแล้วให้ผู้เล่นได้เจอกับบอสเยอะๆหน่อย หายคิดถึงเลยนะฮะอุ้ยลูเกอร์หมด ไม่ได้ละต้องใช้ carbine มุมเราอับนะ ระเบิดไหม โอเคตกใจหมด ตรงนี้หน้า safe room จะมี1ตัวนะครับผมจำได้ แต่ผมจะไปเรียกมันก่อนนี่ไงมาแล้ว อุ้ยไกลไป เราเดินไปเดินแบบสุดขอบตรงนี้ดีกว่านะฮะเป็นมุมนี้ดีกว่า MG มันยิงไม่ค่อยถึงหรอกเอาจริงๆ ถ้ามันไม่หมอบยิงอ่ะยิงไม่ถึงหรอกนะฮะระยะเนี่ย เดินยิงยังไงระยะนี้ก็ไม่ถึงนะฮะ เอาดิ อุ้ยเรายิงหัวไปหลายนัดเหมือนกันนะเนี่ย เชี่ยหัว10กว่านัดยังไม่ตายอึดเกิน โอเคตายฮะ อุ้ยการจะปราบบอสหนึ่งทีนี่คือคุณต้อง <laughs> ล่อกระสุนไปถึงแบบ20กว่านัดเลยนะฮะเกือบ30กว่านัดอะ sniper กว่าไอ้บอสนี่จะตายอะ อึดเกินอุ้ยเสียงเครื่องบิน B17 หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะ แหม่ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ สวัสดีพวกฉันเห็นนายอยู่ด้านล่างนะน่าตกใจนะเนี่ยที่นายยังรอดมาได้เนี่ยตอนนี้เหมือนกับฉันกำลังดูจอห์นนี่โชว์เลยอ่ะแหม ตอนนี้ฉันกำลังหาที่ที่จะลงจอดเครื่องบินอยู่นะเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับไปก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> มันขับเครื่องบินนะครับแล้วมันก็เห็นเราอยู่ด้านล่างแล้วมันดูเรานะครับมันก็บอกว่าเอ้ยเหมือนฉันกำลังดูโชว์อยู่เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> ช่างเป็นโชว์ที่ดีประมาณนี้นะครับผม <laughs> จากที่ผมอ่านซับดูเมื่อกี้นะครับ นี่ไงว่าเสียงเครื่องบินก็บินอยู่รอบหัวเรานะฮะ รอตัวที่มันยิงได้ก่อนนะฮะผมยังไม่ลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เติมกระสุนด้วย ได้แล้วตอนนี้ อุ้ย ตรงไหนเนี่ยโอเค อุ้ยหมวกไม่หลุดว่ะ ยังไง ไม่อยากจะโม้ไว้นะครับว่าถ้าเราจบ mission นี้ได้เราจะต้องเล่นอีก <laughs> แค่หนึ่งตอนแค่นั้นนะฮะเราก็จะ จบเกมนี้แบบสมบูรณ์นะฮะ ชึก เรียบร้อย โอ้ยากซึ่งต้องบอกไว้นะครับว่า part นี้มันจะเป็น part ที่ค่อนข้างกินเวลาเยอะมากนะครับผม ตีไปแบบคร่าวๆแบบกลมๆเลยนะว่า part นี้จะต้องกินเวลาประมาณ ไม่เกิน19นาทีประมาณ18ครึ่งนะฮะประมาณ 18:50 วิอ่ะอันนี้เดา <laughs> แม่อุ้ยมาวะ จำได้ part นี้มี sniper ต้องระวังด้วยนะฮะ อุ้ยซ้ำหัวก่อนกลัวมันตื่น <laughs> เพื่อความชัวร์ครับ ซ้ำที่หัวใช่ไหม โอเคยังโล่งอยู่นะยังโล่งอยู่ อุ้ยเสียงมาจากด้านหลัง ตัวบังเกอร์ลุกแน่นอน 100% เว้นก่อนเลยนะฮะไอ้พวกตุยหวังเนี่ย โอเค fake tower ก็อยู่ด้านหน้าวะนะฮะ อุ้ยเป็นดงเลย สแกน ชึกเรียบร้อย อู้สวยงาม มันร่วง โอเคโอเค อุ้ยไข่ จังหวะนี้ต้องไข่ โอ้โหกระเพาะอาหารฮะ เอื้อ ม้ามกับตับไปพร้อมกัน <laughs> อุ้ยตับแตก แม่ที่มาของคำว่าร้อนตับแตก อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน เชี่ยต้องไปซื้อซันไลมาล้างตาวะ <laughs> ยิงไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวมันติดไว้อ่ะ แม่เมื่อกี้ผมว่าผมแบบโดนอยู่นะทำไมมัน โอเค เหมือนเมื่อกี้มันยิงติดรถยังไงไม่รู้นะฮะรถมันขึ้นแบบเหมือนเหล็กเหมือนกระเทาะอ่ะ หมวกหลุดไปดิมึงเฮ้ยสแกน ทำไมรอบนี้ว่าสแกนบ่อยอย่างวะ หัวแตกบอกเลยหัวแตก ร่วงฮะไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ร่วงโอ้ยมาโดนโดนโดนหลังแตกหลังแตก ได้อยู่ฮะ BPSH กระบอกนี้ โอเค โอ้ยเกือบอะ เสียวหลังนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ระเบิดไป ตูม โอเคพอเคลียร์ได้อยู่1 step นะฮะ อุ้ยกระดูกมาละ spawn กระดูกเริ่มมาละ sniper ยังไม่มาตอนนี้ โอเคหลังยังโล่งอยู่นะฮะเสียวหลังสุดแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเล่นคนเดียวนะฮะมันเลยระแวงหน่อยถ้าเล่นกับเพื่อนมันต้องมีคนระวังหลังให้เราด้วยนะฮะ โอ้ย ซอมบี้เยอะเป็นบ้าเลย นี่ เกมนี้ให้อารมณ์คล้ายๆกับ feel Left 4 Dead นะฮะ <laughs> ชึก ไม่สแกนด้วยแต่หมุนรอบตัว <laughs> แล้วไอ้ตัวนี้คือมีดแม่งปักหัวด้วยนะฮะ แม่อึดจัด ว่าไงพี่จะตุยเหรอแม่เมื่อกี้เห็นแวบๆเรียบร้อยหัวหลุดไป โอ้ย โอ้โหมาเป็นดง <laughs> นี่กูกำลังอยู่ในดงอะไรกันเนี่ยเรียบร้อย อุ้ย เยอะจังวะ ไม่ไหวว่ะ ตัวระเบิดก็มา ตอนมันใกล้กว่านี้ฮะเอ้าตัวระเบิดติดบั๊กบ้าเอ้ย <laughs> เกมยังมีบั๊กให้เห็นนะฮะ แตก โอ้เกือบ โอเคร่วง โอ้ร่วงร่วงไป ได้อยู่ฮะได้อยู่ ระเบิดไหมกะ โอ้โอ้ยไอ้ข้างก็ตุ๋ยกูจัง มาวิ่งล่อไอ้ตัวระเบิดให้มันไปหาเพื่อนมันนะฮะ มามึงมาตรงนี้มึงมาตรงนี้มึงมาตรงนี้ ตรงนี้แหละระเบิดเลย โดนเพื่อนมันไหมไม่โดนสักตัวเลยเศร้า <laughs> อุตส่าห์วิ่งล่อต้องงานนะฮะ แม่ โอ้ยระเบิดทั้งรถ ระเบิดมาอีกแล้ว ซอดไหม โอ้ one shot two shot The second เป็นเป้าที่ดีเหลือเกิน ไอ้นี่ประชิดไป ซ้ำที่หัวด้วยฮะกันมันตื่น โอเคตอนนี้เหลืออยู่ นิดเดียวฮะเราต้องรีบทำเวลา อุ้ยมันลุกพอดี หมวกหลุดไปดิ มานะฮะทำเวลาแบบสุดๆ <laughs> เราล่อไป15ว่าตอนนี้15กว่า หมวกหลุดไป โอ้โหเยอะว่ะ แม่ผมต้องเก็บกระสุน save ปืน sniper ไว้นะครับเพราะว่ามันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งก่อนที่ว่าจะไปถึง safe room นะฮะ อุ้ย อุ้ย sniper เห็นเส้นนะ ลั่น โดนตรงไหนเนี่ย หัว อย่างนั้นแหละตาแตกฮะ43ยิงไม่ทันนะดิ โอเคมันจะให้เรารบกับ sniper ตอนนี้เห็นศัตรูอยู่แค่1คนนะฮะ เฮ้ยจะไปตายที่เดียวกับเพื่อนมึงไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยว้าว แม่งเอ้ยโอ้ยไอตัวข้างๆ โอ้ตัวยุ่ง ไม่สนฮะเป็น sniper ก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ชึก ข้อมือแตก มาต่อไปก็คิวมึงนะเพื่อน ล่วงไป เอ้ยกระดูกมาโอ้ reborn ด้วย ซ้ำที่หัวเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ยิงไม่โดน นี่แน่ โอเคได้อยู่นะฮะ หมดยัง checkpoint อย่างนั้นแหละสวยมาฮะเราต้องรับชะตากรรมละ <laughs> มันจะมีบอสดักอยู่หน้าประตูนะครับผมจำได้หน้า safe room เนี่ยมันจะเป็นบอสถือ MG นะฮะ แม่ part นี้เจอบ่อยจริงๆนี่ก็น่าจะเป็น fake tower นะฮะ ดูไว้นะดูไว้นะมันไม่ให้เอาจบแบบดีๆนี่ไงมันไม่ให้เอาจบแบบดีๆฮะโอ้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 โอเคโอเคเช็คกระสุนกูจะหมดแล้ว เราต้องปราบบอสและ ดูสิ่งที่ผมมีเหลืออยู่ตอนนี้สิ ไอ้ยาไม่โดนนัดแรกก็ว่าวะ โอ้ยไม่ไหววะ <laughs> ระยะนี้ไม่ได้ฮะเราไปยืนอยู่หลังรถบรรทุกดีกว่า นั่นแหละยิงโดนเพื่อนมึงไปซะ <laughs> มันกาดแบบไม่สนโลกเลยอะแบบไม่สนทีมตัวเองเลยอะ อุ้ยกูรู้ต่อหน้ามึงไงได้คาบายมา คาบินคาบิน หัวมึงต้องหลุดแล้วดิเอาจริง ฝั่งขวาใกล้เกินนะ <laughs> รอก่อนนะฮะพวกใกล้ๆเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งมันไม่แตกมันทำไมไม่แตกอุ้ยอุ้ยโอเคกว่าจะตาย ไปแล้วครับไม่สนโลกกูไปแล้วครับ <laughs> แม่ไปล่อมันอยู่มุมนั้นเราจะได้ยิงง่ายๆนะฮะ นี่แหละระยะห่างเป็นเรื่องสำคัญ ชึกชึกเรียบร้อยคอแตก <laughs> นี่ร่วง ร่วง โอ้ยไม่ได้โอเคได้อยู่ ตรงไหนแตก อุ้ยดังหัก ไอ้ยะไอ้ยะ ดังหักไปเลยฮะ <laughs> ตัวสุดท้ายปิดงานเรียบร้อยอุ้ยมีไทเกอร์จอดตรงนี้ด้วยผมเดาว่ามันเป็นเครื่อง B17 หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ กว่าจะผ่าน ฉันไม่รู้นะเพื่อนว่าข้างล่างนั่นมันเป็นยังไงอ่ะแต่ดูจากบนเนี้ยมันดูไม่ดีไว้พวกตอนนี้คำสั่ง Operation Red Heart กำลังจะเริ่มแล้วนะ มันเป็นคำสั่งที่สั่งทำลายพื้นที่ทั้งหมดด้วยระเบิดปรมาณูซึ่งแน่นอนมันจะทำลายเราทั้งคู่ด้วยฉันจะอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วนายต้องรีบหน่อยแล้วนะพวกโอเคเดี๋ยวผมขอตัดจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย